สวัสดีครับพบกับผมโค้ชชัยเช่นเคยนะครับทุกวันบ่ายสองนะครับกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาวใสกิ้งยุคใหม่ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ครับที่นี่ลงทุนแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับท่านครับสามารถทำธุรกิจได้แล้วนะครับทีนี้วันนี้นะครับ จะมาบอกเคล็ดลับของ ไบนารี่ สามเจ็ดห้า นะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมันคือธุรกิจเครือข่ายขายตรงกับบริษัท เค ซี เอ็ม ครับนี่ เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายครับผมออกมายืนพูดอย่างเงี้ยนะครับเกือบสามปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับคงจะไม่รอดนะครับ โอเคขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับผม อ่าเข้ามาแล้วทักทายกันก่อนครับ สวัสดีครับโกซานเยี่ยมมากเลยนะครับผมแชร์ก่อนแชร์ก่อน ยังไม่มา ไม่มา ไม่ขึ้น อ่า ตามตามตาม สวัสดีโค้ชแอมมี่เยี่ยมมากเลยนะครับผม ภาพเสียงชัดเจนนะครับกดแปดตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับเราจะได้รู้ว่าคุยกันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ อ่า มันไม่ยอมมานะครับอ่ามาแล้วมาแล้ว อ่าโอเคนะครับแปดกระบี่ชัดเจนเยี่ยมมากนะครับ กรุงเทพว่าไง อ่าแชร์แล้วนะครับผมแชร์ด้วย โอ้แชร์ไม่ได้ อืม อ่าโอเคมาแล้ว แปดกทมชัดเจนเยี่ยมมาก อ่ามาแล้วมาแล้ว แชร์เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะแชร์ก่อนนะครับมาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับแชร์พอประมาณ สวัสดีรุสลีนีนะครับจากนนทบุรีเยี่ยมมากนะครับ <laughs> มีเสียงไก่ขันด้วย <laughs> ฝนมันตกหนักครับแล้วมันเพิ่งหยุดตก โชคดีมากเลยนะเนี่ย ฝนหยุดตกแล้วที่จริงสัญญาณขาดหาย โอ้ยนอนะครับเสียง เป็นไงครับ บ่งบอกให้รู้ครับว่านี่คือชีวิตบ้านๆของแท้เลยนะครับเราทำธุรกิจกันอยู่แต่ที่บ้านนะครับไม่ต้องออกไปนะครับ รถตรงรถติดนะครับเราไม่ต้องนะครับตรงนั้นนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับวันนี้ แชร์เรียบร้อยเริ่ม เยี่ยมมากเลยนะครับผมอ่านะครับ บ่งบอกให้รู้นะครับว่ามันธรรมชาติมากๆเลยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวไปไลฟ์ในสวนบอล เดี๋ยวไลฟ์กับน้องบอล <laughs> โอเคนะครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโค้ชชัยนะครับออกมาแชร์ประสบการณ์นะครับพูดคุยเรื่องราวของการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับ ด้วยประสบการณ์นะครับกว่า สิบสอง ปีนะครับปีนี้ปีที่ สิบสาม แล้วนะครับกับ นี้บริษัทที่สาม สองบริษัทเก่านะครับที่ผมเคยทำมานะครับประสบการณ์จากบริษัท J นะครับสามปีนะครับแล้วก็บริษัท I อีกเจ็ดปีสองบริษัทนั้นผมทำมาสิบปีเต็มแล้วก็นี่บริษัทที่สามครับบริษัท เค ซี เอ็ม เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับผมและแน่นอนครับว่าผมเอาประสบการณ์ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในระหว่างการดำเนินธุรกิจกับสองบริษัทเอามานะครับ พลิกแพลง ให้มันทำง่ายขึ้นให้มันทำได้จริงๆให้ไม่มีการหลอกลวงใครนะครับ ทุกท่านก็รู้ใช่ไหมครับว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับ <laughs> มันมินเมครับ <laughs> มินเมต่อการล่อหลอกและล่อลวงนะครับผม สวัสดีนะครับอัพ อัพน้องกีนะครับจากลำปางนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับผม สวัสดีพี่วิชิตด้วยนะครับพี่วิชิตนี่สมุทรปราการไหมถ้าจำ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับแล้ววันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของนะครับ binary binary ที่เราใช้เงินสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทในการลงทุนนะครับที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ หลักหมื่นหลักแสน <laughs> เรื่องต่ำๆก็คือหลักพันนะครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเราใช้เงินสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทในการลงทุนทำแผน binary เนี่ย ทำธุรกิจนะครับอ้าวสมุทรปราการชัดเจนเยี่ยมมากเลยนะครับผมยังจำได้อยู่เยี่ยมมากครับพี่ การลงทุนทำธุรกิจนะครับด้วยเงินสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับทุกท่านครับ ผมเอาประสบการณ์ที่โดนมาอย่างโชคโชน เอาประสบการณ์ที่โดนมาอย่างโชคโชนนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับมันยังมีนะครับวิธีการที่ชัดเจนจริงๆใช่จริงๆถูกต้องจริงๆนะครับและผมก็มั่นใจนะครับเพราะสิ่งที่ผมทำอยู่กับสามปีนะครับทำให้ผมมีรายได้เกิดขึ้นนะครับถึงนาทีนี้ ทุกห้าวัน ก็อาจจะยังไม่ถึงเดือนละล้านนะครับ <laughs> สามสี่หมื่นนะครับเดือนหนึ่งสามถึงสี่หมื่นบาทต่อเดือนโดยยืนอยู่แต่ตรงนี้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ นี่คือความง่ายของการทำขายตรงยุคใหม่ครับผมกล้าพูดได้เลยครับดัดแปลงจากวิธีการถ้าใครคิดว่าขายตรงนะครับยังต้องเอาสินค้าเนี่ยนะครับไปนำเสนอถึงบ้านถึงที่ถึงตาต่อตาฟันต่อฟันไม่จริงครับ นาทีนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับนาทีนี้ ขายตรงครับเราขายตรงๆกันหน้าจอเนี่ยได้ครับเราสามารถสื่อสื่อได้แน่นอนครับโอเคอาจจะไม่ได้จิ้มด้วยนิ้วได้ อาจจะไม่ได้เปิดขวดแล้วทาถูทาถูได้นะครับแต่ผมก็ นะครับชัดเจนในระดับหนึ่งในการสื่อ สื่อให้ฟังสื่อให้เห็น ทุกท่านว่าจริงไหมครับใครว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ผมว่าแบบเนี้ย ก็มันได้ มันได้แล้วถึงมาบอกได้นะครับ ก็เลยเอาวิธีการนะครับ แปดลำปางเยี่ยมมากลำปางชัดเจนสุดยอดเลยเห็นไหมครับ นี่ผมอยู่กระบี่ อัพน้องกีอยู่ลำปางพี่วิชิตอยู่สมุทรปราการเราอยู่คนละประเทศไม่ใช่อยู่ประเทศเดียวกันแต่อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละมุมของประเทศไทยแต่เราทำกันได้ แล้วเราก็ทำทำกันได้ยังไงครับ มันมีวิธีการครับ วิธีการผมคิดค้นเป็นระบบขึ้นมาครับเป็นระบบสามเจ็ดห้าเครดิตของพวกเรา ระบบนี้ง่ายมากครับเป็นระบบที่ทุกคนนะครับใช้เงินลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้สินค้าด้วย จากนั้นนะครับทำธุรกิจด้วยการไม่ต้องลงทุนอีกแล้วครับแค่นั้น สินค้าก็ไม่ต้องสต็อกครับเราทำ dropship ไว้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายถึงว่า dropship คืออะไร dropship ก็คือถ้าท่านมีออเดอร์ส่งตรงมาที่เราครับท่านไม่ต้องควักกระเป๋าแล้วซื้อของเพิ่มไม่ต้องครับ เราจัดการให้ ดูนะครับดูความง่ายกับ วิธีการที่เราทำอยู่ มันฝุดๆแล้วครับ ทีนี้มาดูนะครับ binary นะครับผม <laughs> ผมก็เขียนมาเกือบสามปีแล้ว ถ้าใครเจอผมตรงไหนผมก็เขียนอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เขียนอย่างเงี้ย สามเจ็ดห้า แนะนำซ้ายแนะนำขวา ผมเขียนมาเกือบสามปีแล้ว ผมไม่ซีเรียสนะเพราะผมได้ตังค์นะครับ ผมได้ตังค์ ผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย ผมมั่นใจว่าวิธีการที่เราทำอยู่ไม่สามารถทำให้ใครเดือดร้อนได้โดยแม้แต่คนเดียวครับ ย้ำชัด โอเคโอเคนะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ บริษัทชัดเจนอยู่แล้วนะครับบริษัท เค ซี เอ็ม โขงชีมูลสวิตกรุ๊ปจำกัดตั้งอยู่ที่จังหวัดยโสธร ผมอยู่กระบี่ ยโสไม่ไกลครับผมไปถึงแล้วไปดูแล้ว ชัดเจนครับบริษัท มันเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการ ตั้งบริษัทขึ้นมาจากรากฐานจริงๆเลยครับจากจุดเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของน้ำมันยางยืดในสิบแปดขวด ลอง โดยเจ้าของบริษัททดลองผลิตขึ้นมา ปรากฏว่ามัน work แค่นั้นครับนี่ดูดูความสุดยอดนะครับทดลองผลิตเนี่ยน้ำมันยางยืดสินค้าตัวแรกก็คือน้ำมันยางยืดเนี่ย ดูนะครับจุดเริ่มต้นสร้างกันเขาเรียกอะไรทำกันใต้ถุนบ้าน นี่ครับจุดเริ่มต้นจริงๆจนมาถึงตอนนี้ ผ่านสคบเรียบร้อยเมื่อวันที่สองกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดนะครับ โอ้สุดยอดเลยค่ะ <laughs> ผ่านสคบเรียบร้อยครับหกเอ็ดนี่หกห้าแล้วกี่ปีแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับตอนนี้สินค้ามีเป็นสิบตัว ไม่ใช่เอ็นยืดตัวเดียวแล้ว สินค้าเรามีครับแผนการตลาดสุดยอดจ่ายปันผลทุกๆห้าวันไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวเท่าที่ผมทำมาเกือบสามปี โอเคโอเคเข้าใจตรงกันเนาะ ทีนี้นะครับมาดูนะครับ แผนการตลาด ไบนารี่ที่ผมว่านะครับที่นี่นะครับลงทุนเริ่มต้น นี่ครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาททุกท่านครับ เอาง่ายๆเลยนะครับผม ผมพูดด้วยประสบการณ์สิบสองปีนะครับว่าถ้าเราทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือท่านต้องขายของ และก็ชวนคนทำสองอย่างนี้ครับ <laughs> ไม่มีครับถ้าเกิดว่าเขามาบอกว่าไม่ต้องชวนคนไม่ต้องขายของแสดงว่าไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายครับ ทำธุรกิจเครือข่ายขายตรง มันต้องสร้างเครือข่าย สร้างยอด ผมฝึกสองอย่างครับฝึกทุกคนที่เข้ามาครับก็คือฝึกให้ขายของเป็นกับชวนคนเป็นสองอย่างแค่นี้ครับ แล้วทุกท่านลองนึกภาพครับว่าผมอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วฝึกทุกท่านได้ทั่วประเทศ แล้วทุกท่านทั่วประเทศที่ตั้งใจทำ อยู่แต่ที่บ้านครับ แล้วเขาก็มีออเดอร์เด้งกันเด้งกันนะครับ แทบทุกวัน ส่งกันทุกวันครับสินค้าไม่ต้องห่วงครับ มีออเดอร์เด้งกันเด้งกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็เด้ง ทำยังไงครับผมสอนหมดเปลือกครับทุกท่านลองนึกภาพว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทผมสอนหมดเปลือกครับ ตั้งแต่สร้างเพจยิง ad นะครับ สร้างตัวตนก็ยังสอนครับ ถ้าใครนะครับมีความสามารถในการออกมาสร้างตัวตนโอ้สุดยอดครับ ท่านจะเป็นนักขายเบอร์หนึ่งท่านจะเป็นนะครับนักสร้างทีม ในอนาคต ผม เอาจากประสบการณ์มาสอนล้วนๆครับผมขายได้ไง ผมอยู่ที่บ้านอยู่ๆมีโทรศัพท์เข้าพี่ขายน้ำมันยืดใช่ไหมเอาครับพี่กล่องหนึ่งพี่ส่งให้ด้วย พี่ขายว่า Water Eye ผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ Water Eye ขายดีกว่าเพื่อนอันนี้แล้วกำไรเยอะกว่าเพื่อน นี่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมีสองขวด เนี่ยขวดข้างในแบบนี้ สองขวด นี่สามเจ็ดห้า เราขายกล่องขายขวดหนึ่งนะนี่นี่นี่ขวดนี่ขวดเดียวสามร้อยห้าสิบ แล้วมีออเดอร์ทุกวันบอกได้เลยครับ <laughs> ออเดอร์มาได้ไง มันมีวิธีครับมันมีเคล็ดลับ ผมสอนให้หมดครับ แค่สามเจ็ดห้า ก็จะตรงกันนะ ทีนี้นะครับท่านลงทุนแล้วสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ ในระบบธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับท่านจะได้แพ็กเกจไปนะครับนี่ครับ วงกลมวงแรกนี่ครับคือแพ็กเกจ diamond รายได้สูงสุดนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน รายได้สูงสุด เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องอัพแพ็กเกจมีที่นี่ที่เดียวครับ บริษัท เค ซี เอ็ม ถ้าเป็นที่อื่นนะครับท่านจะถูกล่อหลอก ท่านจะถูกล่อลวงเข้าไป เฮ้ยล่อหลอกนี่บางทีเดี๋ยวมันมีความผิดนะลวงก็ได้เอาลวงลวง ไม่ถึงขั้นหลอก เอาลงทุนแค่นี้เอาพอเข้าไปปุ๊บเขาจะถูก motivate ครับโปรโมทให้ท่านลงทุนเพิ่มขึ้นอีกครับถ้าท่านอยากได้หลักหมื่นนะครับลงตรงนี้เพิ่มเป็นหลักพันถ้าท่านอยากได้หลักแสนครับตรงนี้ต้องเป็นหลักหมื่นครับ มีบางบริษัทต้องลงตรงนี้ สามหมื่นสามพัน ครับท่านถึงจะได้เดือน สี่แสนห้าหมื่น แค่นั้นเองของเรา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไม่ต้องอัพ ทำให้ได้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ทำได้ทุกคนเลยครับธุรกิจ ขอแค่คนที่เข้าใจ แล้วก็ลงมือทำด้วยนะครับทีนี้นะครับได้ตังค์ยังไง Binary นะครับเริ่มต้นจากตัวเราลงทุนนะครับทำธุรกิจนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลือกสินค้าไปหนึ่งชิ้นนะครับที่เป็นราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเอ็นยืดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Water Eye นะครับเลือกไปแล้วท่านลองใช้ดูครับว่ามันดีมันยังมันโอเคแค่ไหนนะครับ สนใจร่วมธุรกิจนะครับอ่าเยี่ยมมากเลยนะครับวางลิงก์ได้เลยนะครับท่านผู้นำใครที่สนใจนะครับอยากรู้ว่าธุรกิจนี้เป็นยังไงติดต่อผู้นำเหล่านี้ได้เลยนะครับคนที่วางลิงก์ไว้ถ้าก็คลิกลิงก์เข้าไปนะครับถูกโฉลกกับใครก็คลิกคนนั้นเลยครับ ลองไปปรึกษาดูนะครับทุกคน get หมดแล้วครับระบบของพวกเราระบบสามเจ็ดห้าเครดิตทุกคนชัดเจนหมดแล้วทำง่าย ทำง่ายไม่มีการล่อลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับนี่อ่านี่ลิงก์ของอัพกีนะครับอ่าอัพน้องกีก็ลำปางนะครับอยู่แถวนั้นก็ติดต่อน้องน้องกีได้เลยนะครับโค้ชแอมมี่นะครับโซนธุรกิจนะครับอยากรู้ว่าสร้างเพจนะครับจากที่จากคนที่นะครับไม่เคยนะครับเรื่องลงออนไลน์ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยทำงานประจำนะครับก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวมายี่สิบแปดปี ออกจากงานประจำครับมาจับตรงนี้แค่สามเดือนครับตอนนี้มีเพจสี่สิบห้าเพจ ถ้าอยากรู้ว่าแกสร้างได้ยังไงครับแก <laughs> จากคนที่ไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้มีสี่สิบห้าเพจครับออเดอร์เด้งทุกวัน ติดต่อใครได้ โอเคโอเค ชัดเจนอยู่แล้วครับที่นี่ทีนี้นะครับหลังจากที่เราลงทุนแล้วนะครับใช้สินค้าแล้วนะครับเราจะแนะนำนะครับหรือเราจะขายของได้หมดครับ ถ้าท่านอยากจะลองของนะครับลองหาซีซีเพื่อนซีซีสักสองคนครับหักคอมาดู ทีแรกผมก็ทำอย่างนี้หักคอดูว่า กูหาสักคนสองคนดูได้มันได้อย่างที่ว่าไหมนะครับถ้าสมมุตินะครับ เอานาย เอ นะครับ นาย เอ ไว้ข้างนี้ แล้วนะครับเราพูดแนะนำ เราจะได้นะครับหนึ่งร้อยบาท ค่าแนะนำ เราจะได้ค่าแนะนำหนึ่งร้อยบาท ไหมครับ เอาละเอาละเริ่มสะดุดแล้ว สวัสดีครับอัพคำ เยี่ยมมากนะครับ ชวนหนึ่งคนเห็นไหมได้ตังค์แล้วนะครับลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับชวนเพื่อนมาลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทด้วยเราได้แล้วครับหนึ่งร้อยบาท จากนั้นนะครับ ไม่ลองค่ะลงมือทำทันที <laughs> สุดยอดเลยเห็นไหมครับ ไม่ต้องลองใช้ได้เลย <laughs> ทีนี้นะครับ ได้มีคนหนึ่งนะครับนายบีเอาไว้ฝั่งนี้ครับ เราแนะนำ เราได้ร้อยหนึ่ง มีซ้ายมีขวานะครับ มันจะเกิดค่าจับคู่ครับซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนี่คือหนึ่งคู่หนึ่งคู่นะครับที่จ่าย คู่นี้ยี่สิบห้าบาทครับ แนะนำสองคนได้แล้วครับสองร้อยยี่สิบห้าบาทเกือบคืนทุนแล้วครับ ท่านจะลองหรือไม่ลองแล้วลุยเลยแล้วแต่ครับท่านจะลองก็ได้นะครับถ้าลองแบบนี้มาต่อกันแบบนี้ดูซิว่าโบนัสจะเกิดขึ้นจริงไหม แรกๆผมก็ไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อตั้งแต่ สามเจ็ดห้ามันเป็นแพ็กเกจ ผมก็แค่ลองโอนตังครับ ผมตัดสินใจไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ พอเห็นปุ๊บ upline มานะครับสปอนเซอร์มาพูดให้ฟัง ผมตัดสินใจโอนตังทันทีครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วผมก็เอ็นยืดมาหนึ่งกล่อง ผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นแพ็กเกจจริงไหม diamond diamond ปรากฏว่ามันเป็นจริงๆมันก็เป็นที่มาครับเกือบสามปีแล้วที่ผมยืนทำอยู่ จากนั้นผมก็เอาเนี่ยเอ็นยืดมา แล้วผมก็ทดลองแผนอีกครับผมก็ลองดูว่าถ้ามีซ้ายมีขวาแบบนี้แล้วที่เราไปสปอนเซอร์มาแล้วเราก็คีย์เข้าไปดูครับ ว่ามันจะเกิดโบนัสขึ้นไหมปรากฏว่ามันก็เกิดขึ้นครับทุกอย่างเป็นไปตามนี้หมด นี่คือการ recheck หรือการตรวจสอบหรือการทดสอบทดลองว่ามันใช่จริงไหมเหมือนกันครับกับสินค้าบางคนนะครับไม่ได้ทดลองกับเรื่องตรงนี้แต่ทดลองเรื่องของ สินค้าครับเออไหนลองใช้ดูก่อนสิใช้ดีไหม ไหนกาแฟมาเออกินดูก่อนมามามาเออเดี๋ยวช่วยซื้อห่อหนึ่งเดี๋ยวกินดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง ทดสอบสินค้า แล้วแต่ครับได้หมดเลยครับ เอาที่ชอบเอาที่ถนัดนะครับสำหรับผมผมมองดูเรื่องนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญว่าง่ายหรือไม่ง่ายอยู่ตรงนี้ครับแล้วยิ่งสินค้าราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอีก ง่ายเข้าไปใหญ่เลยครับ สินค้าทุกคนจับต้องได้ไงครับนี่ผมก็จับได้นี่ถือได้ไม่งั้นหล่นแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจับต้องได้ รากหญ้าซื้อได้ คนที่เป็นนะครับแม่ทีมเอาไปขายก็ได้ครับแกะเป็นขวดอย่างนี้หนึ่งหนึ่งกล่องมีสามขวด เอาไปขายขวดละสองร้อยก็ยังได้เลยข้างกล่องมันบอกหกร้อยก็ตกขวดละสองร้อยบาทขายขวดละสองร้อยยังขายง่ายเลย ได้หมดเลยครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัด ถามว่านะครับ แล้วพอเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วมันได้ตังค์ขึ้นยังไงนะครับ ก็นี่ครับได้ตังค์แล้ว แล้วมันได้ตังค์ทุกๆห้าวันได้ไง สมมุตินะครับถ้าเกิดว่านะครับท่านเชิญสองคนใน เอ็น ไอ บี นะครับสองคนนี้แล้วนะครับแล้วสองคนเนี้ยนะครับ เข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้ เข้ามานะครับในโปรเจกต์สามเจ็ดห้าที่ผมเปิดคอร์สไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกท่านเข้าไปแล้วนะครับสามารถเรียนรู้ได้เองได้ทั้งหมดเลยทุกท่านลองนึกภาพว่างานมันง่ายขนาดไหน ไม่ต้องชวนไปประชุมนะครับไม่ต้องชวนไปโรงแรมไม่ต้องหลอกล่อกันอยู่นะครับ ไม่ต้องโกหกว่าเอ้ยไปเป็นเพื่อนกูหน่อยไปกินกาแฟกัน ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับที่นี่ของจริงล้วนๆมึงอยากทำทำครับทำธุรกิจที่ได้ตังค์นี่ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากเลย ถ้านายเอเข้าใจขึ้นมาครับนายเอก็จะทำเหมือนเราครับ ผมก็เขียนอยู่นั่นแหละ เขียนจนกระทั่งว่า ใครบางคนเข้าใจขึ้นเรื่อยๆครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าคนทั้งเจ็ดสิบห้าล้านคนจะมาเข้าใจ ผมแค่ผมผมขอแค่คนไม่กี่คนครับไม่กี่สิบคนครับ ขอแค่คนไม่กี่สิบคนที่เข้าใจเรื่องนี้ครับทุกท่านครับ แค่ตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ถือว่านะครับมันก็โอเคมากๆมันอลังการมากๆกับการลงทุนสามร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วผมรับรายได้ทุกๆห้าวัน ห้าถึงเจ็ดพัน บาท <laughs> รอบที่ผ่านมา สี่พัน กว่าบาทโอเคตกตกไปนิดนึงแต่อยู่ประมาณนี้ครับเล็ง เดือนหนึ่ง สามถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือนในการที่ผมยืนตรงนี้มันผิดกับเมื่อก่อนนะครับที่ลงมือทำนะครับธุรกิจเครือข่ายขายตรงมาสิบปีเต็มครับหมดไปกับค่าน้ำมันรถ ออกเช้ากลับดึกออกเช้ากลับดึกหมดไปกับการนะครับ ต้องไปหาคนโน้นต้องไปหาคนนี้นะครับ พอครับวิธีการนั้น ผมโดนมาแล้วครับ แต่ถึงนาทีนี้นะครับ ผมสร้างวิธีการขึ้นมาใหม่ เป็นนวัตกรรมใหม่ของการทำขายตรงของแท้จริงๆครับ ผมกล้าพูดได้เลยเพราะไม่มีใครทำกัน แต่นะครับถ้าใครเข้ามาทำสังเกตครับทุกท่านที่ทำก็รู้ๆกันอยู่ว่าตอนนี้เฮ้ยมันได้ตังค์แบบชิวๆอ่ะเฮ้ยมันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยเฮ้ยมันไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ ทุกท่านรู้ดีที่ท่านทำอยู่นะครับ ทุกท่านดูต่อนะครับนาย เอ ก็ไปทำของเขา นาย บี ก็เช่นกันครับ นี่ นาย บี เขาก็ไปทำของเขาทำเหมือนเราเลยครับชวนสองคนนะครับที่ลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้ ถ้าเราลงทุนได้แล้วเราหาคนที่ลงทุนเหมือนเราได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มันก็จะเกิดครับ อ่ะ ยังตอนนี้มันเริ่มติดแล้ว ฟังได้อยู่ไหมครับ ยังยังพอไปได้ฟังได้กดเก้าให้ผมหน่อยครับ <laughs> เครื่องผมนี่มันติดแล้วครับตอนนี้ ของท่านอื่นยังพอไปรอดไหม ถ้าภาพเสียงยังได้อยู่นะครับกดเก้าให้ผมหน่อยครับ อยากรู้ว่าตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างโค้ชแดมมี่ยังได้อยู่เนาะ อ่ะโอเคถ้างั้นต่อนะครับอ่าโอเคยังได้อยู่นะครับ ดูต่อนะครับ ธุรกิจเครือข่ายนะครับเป็นการส่งต่อนะครับส่งต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันสามารถส่งต่อได้แบบง่ายๆทุกท่านลองนึกภาพนะครับถ้าเราลงทุนเยอะๆลงทุนแค่หลักพันตอนนี้ก็แย่แล้วครับหนักแล้วครับ ลงทุนหลักพันนะครับแล้วไปชวนเพื่อนลงทุนหลักพันท่านว่ายากไหมครับ เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าส่งต่อในเรื่องที่ยาก กรุณาส่งต่อเรื่องที่ง่ายแล้วมันจะเกิดขึ้น แล้ววงกลมเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นทุกท่านลองนึกภาพนะครับว่านาย เอ ไปชวนนายหนึ่งกับนายสองเนี่ยนะครับ นายหนึ่งกับนายสอง ลงทุนคนละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทลงทุนได้ แล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปหาคนลงทุนแบบเดียวกับเขาได้ นายสามกับนายสี่ นาย บี ก็ไปชวนมา ก็ลงทุนเหมือนที่เขาลงทุนก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แล้วเข้ามาเรียนรู้ในระบบเข้ามาอยู่รวมกัน พูดภาษาเดียวกัน ทำร่องเดียวกัน ทีนี้นะครับ ทุกท่านลองดูนะครับเกิดซ้ายสองขวาสองแบบนี้นะครับสองคู่นะครับ เป็นไงครับ เราได้สองคู่ครับห้าสิบบาทโดยที่เราไม่ได้ชวนแล้ว แล้วถ้านะครับมันเกิดขึ้นอีกครับ เพราะทุกคนทำเหมือนกันครับ ตำราเดียวกัน แนะนำคนละสองคน ผมเข้าใจนะครับว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะชวนใครนะครับมาทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับเพราะทุกคนโดนมาเหมือนเหมือนกันครับ โดนหนักมาเหมือนเหมือนกัน สวัสดีพี่แขกด้วยนะครับผม หลายหลายคนโดนหนักมาเหมือนกันนะครับทำให้เรื่องของการชวนที่จะไปชวนเขามาทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับเพราะหลายคนเห็นมาตลอดผมก็โดนมาผมโดนมาสิบปี กับการล่อลวง ผมเลยนะครับคิดค้นวิธีการใหม่นะครับที่จะไม่มีการล่อลวงใครเลยที่จะไม่ทำให้ใครบาดเจ็บเลย ทุกคนทำได้หมด ถ้าพวกเรานะครับ เข้ามาทำทีละคนทีละคนไม่ต้องเยอะแล้วครับ ไม่ต้องมาเป็นพันเป็นหมื่นคนแล้วครับ มาทีละคนนี่แหละครับถึงตอนนี้ถึงตอนนี้ผมพูดมาเกือบสามปีนะครับมีคนเดินตามผมไม่กี่คนครับแต่ไม่กี่คนเนี้ยนะครับ ทำให้ผมเกิดรายได้ตอนนี้นะครับ สามถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือนและแต่ละท่านที่เดินตามมานะ โค้ชซานนี่ครับรายได้ สองหมื่น บาทดูแต่ที่บ้านอยู่กับครอบครัว ชิวๆหลักหมื่นกันที่เป็นส่วนมากนอกนั้น ต่อเดือน จากการลงทุนไว้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นี่คือความสุดยอดนะครับของนวัตกรรมใหม่นวัตกรรมใหม่ของการทำขายตรง ทำสองอย่างให้ได้นะครับ ถ้าเข้ามากระโดดเข้ามาในวงจรของธุรกิจเครือข่ายขายตรง คืออันที่หนึ่งขายของอันที่สองชวนคนถ้า ถ้าท่านทำสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับการทำขายตรงยาก ผมเลยสอนสองเรื่องนี้ครับ ให้ทุกคนทำสองเรื่องนี้ได้ ถ้าทุกคนทำสองเรื่องนี้ได้ได้ตังค์ครับและถ้าทุกคนได้ตังค์ ทุกท่านครับมีใครอยากหยุดทำไหม กูลงทุนไว้แล้วสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแม่งกูได้กูได้ตังค์ทุกทุกห้าวันเลยอ่ะห้าวันแม่งสองสามร้อยเจ็ดแปดร้อย พันกว่าบาทสองพันกว่าบาท ผมห้าถึงเจ็ดพันบาทต่อห้าวัน <laughs> ผมคนนึงแล้วไม่หยุด ผมก็ออกมายืนแหกปากเนี่ยได้ทุกวันครับก็ผมได้ตังค์นะ ถ้าไม่ได้ตังค์ผมจะออกมายืนทำแมวอะไร อยากทำอะไรอยู่แต่ที่บ้านนะครับอยู่กับครอบครัวสบายใจเฉิบไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดไม่ต้องออกไปนะครับเสี่ยงอันตรายนะครับบนท้องถนน นี่ครับ นี่คือความสุดยอด ของการทำขายตรงยุคใหม่ ที่ผมคิดค้นเองนะครับด้วยระบบนะครับสาม สาม เจ็ด ห้าเครดิต โอเคโอเคนะครับ นี่คือ binary นะครับถ้าทุกท่านมองออกถ้าทุกท่านเข้าใจนะครับจะไม่มีใครเลยที่ไม่ทำครับ ท่านลองนึกภาพนะ นี่นี่เรารู้จักแค่สองคนแล้วมันเกิดจากสองคนนะแล้วถ้าท่านรู้จักซ้ายยี่สิบคนขวายี่สิบคนเกิดจากซ้ายยี่สิบคนขวายี่สิบคนมันจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกท่านครับ ท่านลองนึกภาพดีๆนะครับ เขียน หลายคนไม่เขียน ผมบอกให้เขียนก็ไม่ยอมเขียน <laughs> ถ้าไม่เขียนนึกภาพไม่ออกครับองค์กรของเราที่อยู่ตอนนี้นะครับมันเยอะมาก ถ้าท่านไม่เขียนออกมานะครับท่านจะไม่รู้เลยว่านะครับมันอยู่ยังไงวะ พอมันไม่รู้ว่ามันอยู่ยังไงก็ไม่รู้ว่า แนวทางที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า มันอลังการขนาดไหน ถ้ามองไม่ออกนะครับมันก็ไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าเขียนออกมาแล้วท่านเข้าใจนะครับทุกท่านครับไม่มีใครไม่ทำครับ ผมบอกได้เลย นี่คือความสุดยอดของขายตรงยุคใหม่ครับโอเค ถ้าใครสนใจนะครับอยากร่วมธุรกิจนะครับอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน ติดต่อผู้นำเหล่านี้ได้เลยนะครับคนที่วางลิงก์ไว้หรือติดต่อใครก็ได้ครับเนี่ยผู้นำทุกคนนะครับที่เข้ามากิ้งกังกิ้งกังอยู่ตอนนี้นะครับ ทักไปหาเขาได้เลยครับเขามีคำตอบให้กับทุกท่านครับเพราะทุกท่านเหล่านี้นะครับได้ตังค์ทุกห้าวันครับ แต่วิธีการไหนนะครับลองปรึกษาดู สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองนะครับโอเคโอเคสำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนพบกันทุกวันนะครับบ่ายสองนะครับ กับธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาวใส่กิ้งยุคใหม่นะครับผมโค้ชชัยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ